คิดถึงพ่อกับแม่มากหนูอยากไปช่วยพ่อกับแม่ ขายไก่และเลี้ยงน้องค่ะ
อยากบอกให้พ่อกับแม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อยากให้พ่อหันมาสนใจหนูบ้างค่ะ
ที่บ้านแม่ผมทำอาชีพก่อสร้างครับ บอกแม่ว่าผมคิดถึงครับ และผมจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ เอาไปเลี้ยงครอบครัวครับ
พ่อกับแม่พ่อ มีแม่ใหม่แล้วค่ะ หนูก็อยู่กับ แม่ใหม่ แล้วก็ช่วยแม่เลี้ยงน้องค่ะ
แม่เสียค่ะ ก็เลยอยู่กับพ่อ แล้วยายก็บอกว่าให้มาเรียนกับพี่ๆที่นี่ค่ะ
แม่ไม่มีที่ให้เรียนเลยให้ผมมาเรียนอยู่กับพี่ครับ
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นครูค่ะ แล้วก็อยากเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ ร้านออกแบบเสื้อผ้าค่ะ
เรียนจบโตขึ้นอยากเป็นนักร้องครับ
ที่นี่หนูจะตั้งใจเรียนให้มากๆค่ะหนูจะได้เรียนเก่งๆค่ะ หนูเรียนจบไปหนูจะไปเลี้ยงพ่อกับแม่นะคะ
หนูจะตั้งใจเรียนหาเงินดีๆตังค์แล้วส่งตังค์ไปให้พ่อใช้นะคะ
บอกแม่ว่าผมคิดถึงครับ ถ้ามีอาชีพมีงานผมจะอยู่กับแม่แล้วจะเลี้ยงแม่และจะเลี้ยงครอบครัวครับ ให้สบายครับ
ไอ้ตัวอาตมาเนี่ยรับสารต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขาพ่อเขาเลี้ยงมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็30 กว่าปีเนี่ยส่วนมากจะเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ปัจจุบันมี84 คนป.1 ก็ถึงม.6
ส่วนใหญ่ที่นี่มาจากที่ไหนบ้าง
แม่สอดกับเพชรบูรณ์ พ่อแม่แยกทางกันก็แทบจะไม่มีจะกินนะพูดง่ายๆมาม่าห่อใส่ผักกันเป็นหม้อๆเงี้ยใช่ป่ะ 7-8 คนเนี่ยภาวนาไว้เลยนะอย่างน้อยก็ให้จบม.3 อย่างน้อย ใช่ไหมเอาไปยันม.6 ได้ก็ยิ่งดีแล้วต่อปริญญาเงี้ยถ้าเราไม่รับมาตรงนี้ เด็กๆมันก็จะไปก็เข้าวงจรไม่พ้นยาเสพติดเพราะเขาไม่มีงานทำอ่ะโยมต้องเข้าใจกลายไปติดยาค้ายามันก็ทำให้สังคมเดือดร้อนอีกมาอยู่ตรงนี้มันก็ห่างกันไปใช่ป่ะมาเรียน ที่มันรับปากกับหลวงพ่อใช่ป่ะก็ต้องสานต่อไปจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่เนี่ย
พุงแตกแลกยิ้มครั้งที่ 12 แล้วนะครับ ที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมากับร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดเจ้าบุญเกิดนะครับอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับโรงเรียนนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับเป็นโรงเรียนวัดที่เขานำเด็กกำพร้าเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กยากจนมาจากจังหวัดตราดที่นี่นี่เด็กทุกคนนี่มีบัตรประชาชนนะครับเป็นสัญชาติไทยนะครับเป็นเชื้อชาติก็แล้วแต่เผ่าแล้วแต่ทำเลที่มาเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีเพื่อนๆได้มาร่วมกันทำอาหารให้กับเด็กๆน้องๆนะครับแลกกับรอยยิ้มที่เราจะได้กลับไปนะครับขอบคุณร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการแบบนี้ขึ้นมานะครับผมเองก็เป็นตัวแทนจากร้านข้าวแกงถนัดแดกแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่ร้านแล้วก็ FC ต่างๆนะครับวันนี้ก็มาจัดการแลกยิ้มกันครั้งที่ 12 นะครับไปดูกันครับ
สาธุเจริญพรญาติโยมนะครับในส่วนของเด็กนักเรียนเราก็มีทั้งหมด 84 คนนะครับเรื่องการทำอาหารการกินของน้องเช้ากับเย็นเป็นทางวัดจัดการจัดหาแล้วก็ตัวอาตมาเป็นคนที่ทำอาหารให้พวกน้องๆนะครับเด็กทั้งหมด 84 คนต้องได้กิน 3 มื้อนะครับเพราะในการนี้ถ้าเราจะมาจ้างคนทำครัววันละ 300 มันก็สู้ไม่ไหวอะนะอย่างน้อยๆ300นี่ก็คือว่าเอามาซื้ออาหารสดให้น้องๆได้กินได้เยอะนะครับอยากเชิญชวนญาติโยมทุกคนนะครับหรือว่าเป็น FC ของหม่อมเนี่ยได้ร่วมมาทำบุญกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือเป็นของสดก็ได้ครับของสดก็เช่นหมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่าเป็นผักก็ได้ครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดอ่างทองเชิญแวะเข้ามาได้นะครับอ้าวเจริญพรครับ
บรรยากาศในครัวที่เราก็มาเตรียมกันตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ก็มีเฮียอ้วนมาด้วย กับ
ครับผม
ทีมงานร้านเฮียอ้วนอาหารป่ารามสองหรือว่า เฮียอ้วนไฟไหม้นั่นเอง
<laughs> จำแม่นอันนี้
แล้วก็ คุณแหม่ม
ตัวแทนตัวแทนค่ะ
ตัวแทนร้านข้าวแกงก็มาด้วยนะครับวันนี้เราก็ มาทำอาหารของที่ร้านข้าวแกงก็จะมีแกงจืดลูกเงาะแล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็มีผัดกะเพราของเฮียอ้วนเอาอะไรมา
วันนี้เป็นผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากาย เอามาเสริมหน่อยครับวันนี้ แล้วก็มีขนมมาให้เด็กๆ
แล้วก็เมื่อกี้มีเมื่อเช้า FC ที่ขายของอยู่ที่อ่างทองก็เอาโดนัทมาให้ นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นถ้าไม่มีคนมาจัดเลี้ยงพระก็ต้องทำเลี้ยงเด็กเอง
ทำเอง
ทำเองที่นี่ก็ยังขาดแคลนหลายอย่างนะครับใครที่อยากมาทำอาหารสด เลี้ยงน้องๆแบบนี้ก็ได้ปรุงสดหรือใครที่ไม่มีเวลาก็เอาอาหารแห้งมาถวายพระไว้เพื่อที่จะมาเลี้ยงเด็กๆที่นี่นะครับ1วันเนี่ยคิดดูดิคน100คนต้องใช้ ข้าวเท่าไหร่ใช้อาหารเท่าไหร่
ใช่
วัตถุดิบเท่าไหร่เครื่องปรุงเท่าไหร่ วันละ100คน
ไม่ใช่น้อยนะ
แล้วบางคนเนี่ยเท่าที่ผมถามเนี่ยอยู่มา5ปีอยู่ตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโต แล้วที่นี่เนี่ยหลวงพ่อท่านก็ส่งไปเรียนใครอยากเรียนต่อก็ส่งไปเรียนด้วยนะ
อืม
เอออย่าง
อันนี้เท่ากับว่ากินนอนอยู่นี่เลย
ที่นอนอยู่นี่ด้วยก็มีโรงนอนมีอะไร ถามว่าทำไมเด็กๆถึงกำพร้าเยอะเมื่อกี้จากที่ถามข้อมูลเนี่ยทางพระมาเนี่ยคือม้งเนี่ยเขาจะมีประเพณีว่าตอนช่วงปีใหม่ เขาจะจับคู่กันมันอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งมันไม่ใช่มันก็เลิกกันลูกเด็กก็กำพร้าทางวัดเขาก็ไปเอามาเพื่อที่มาดูแลเนี่ยเขาทำมา30
อืม อืม
ปีละที่นี่
อืม
คือเด็กที่นี่ก็จะเป็นทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็ปนกันนะครับโรงเรียนวัดเนี่ยเขาก็มีโรงเรียนที่เป็นของรัฐบาลดูแลก็จริงแต่ว่าที่กินอยู่อ่ะรัฐบาลไม่ได้ดูแลเขาดูแลแค่เรื่องการสอนการจ้างครูมาแต่ว่ามันไม่ได้ดูแลทั้งหมดอ่ะเพราะนั้นหน้าที่ทุกอย่างก็จะเป็นของพระ
อืม อืม
กับของวัดที่จะต้องมาดูแลเด็กๆเหล่านี้ซึ่งก็เป็น สิ่งที่เราควรจะน่าสนับสนุนนะครับอีกหนึ่งที่นะครับครั้งที่12ละครั้งหน้าไปปะ
ไป ขอไปอีกหนึ่งกำลังแล้วกัน
โอ้โห
เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ฟื้นขึ้นมาได้จากหม่อมถนัดแดก
โอ
ผมก็อ้ยากกลับคืนมาเหมือนกัน
คืนให้สังคมไปอ่ะเอาเป็นว่าไปทุกครั้งนะ
ไป
อ้าวนี่
ไม่ไกลมากไป
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โหนี่เห็นได้ข่าวบอกพาขึ้นในเมืองกาญไปไม่มีห้องน้ำด้วย
ทำไมทิ้งกันอย่างเงี้ย อะไร ใช่
<laughs> โอเคลุยลุยไปไหนไปกันไปไหนไปกัน
ไปนะ จับมืออ้าว
ตาแดงทำไมอ่ะ
ไปทำกับข้าว
โอเค
เยี่ยม เอากินจ้ะ
เอามี ร้านอะไรเนี่ยมาช่วย
ของนี่คาเฟ่อยุธยาครับ
มอมมี่ค่ะ
มองนี่ฮะเป็นภาษาอีสานนะ
แปลว่าอะไร
ที่นี่ตรงนี้ไง
ที่นี่ตรงนี้
มันเป็นภาษาอีสาน
ขายอะไรฮะปกติขายอะไร
ชานมไข่มุกครับ
ร้านเนี้ย ลองเซ่
ลองเซ่
ลองเซ่นี่ลองเซ่ น้ำจรวดใช่ไหม
โบราณครับ
นี่แล้วก็เอามาช่วยงานเลี้ยงเด็กๆนะครับมา2 คันเลยเป็นฟู้ดทรัคนู่นเด็กๆอยู่นู่น เดี๋ยวเด็กกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงมาเอาน้ำกันไป ขอบคุณมากนะครับ
ครับดีครับดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับพอดีเห็นที่ หม่อมเขาแชร์ใน Facebook ครับว่ามาทำบุญที่อ่างทองตื้นตันใจครับเด็กบางคนก็ไม่เคยกินถามน้องว่ายังไม่เคยกินแล้วก็เห็นเขากินแล้วมีความสุขครับ
ก็มาทำบุญค่ะ ก็คืออยากมาช่วยร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ให้แบบเด็กๆมีความสุขค่ะ
โครงการพุงแตกแลกยิ้มเนี่ยผมว่าเป็นโครงการที่หม่อมเขาริเริ่มมาดีมากได้เห็นรอยยิ้มเด็กๆอ่ะแล้วเราได้แบ่งปันนะได้ที่สำคัญเลยได้แบ่งปันทำให้ผมมีความรู้สึก มีความสุขมากทุกวันนี้ แม้ผมจะไม่ได้มีมากมายนะแต่ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ทำต่อไปนะครับ โอ้โหมันมีความสุขอยู่แล้วล่ะไม่งั้นไม่มาครั้งที่สองหรอก นะครับผมว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาลองมาสักบ้างนะ
อร่อยค่ะ ชอบต้มจืดค่ะ
อร่อยครับ กะเพราหมูสับแล้วก็ไก่ครับอร่อยครับ
ในนามตัวแทนของวัดเจ้าบุญเกิดหนูขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่นำอาหารของเราและขนมมาเลี้ยงหนูในวันนี้หนูขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดอ่างทองได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานและแข็งแรงปลอดภัยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก